เปิ้ล หัทยา ให้กำลังใจลูกหนังบินมาพักก่อนกลับไปลุยงานเกาหลีต่อ หลังจากลูกหนัง ศีตลา ลูกสาวฝาแฝด เจอมรสุมหนักจนต้องถอดตัวออกจากวงเกิร์ลกรุ๊ป H วัน อี เค วาย ล่าสุดบินกลับมาไทยเพื่อพักผ่อนก่อนกลับเกาหลีเพื่อทำงานต่อ ล่าสุดคุณแม่อย่างเปิ้ล หัทยา เปิดใจเรื่องนี้ว่า ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่ที่ไทยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปใหม่ ให้เขากลับมาพักผ่อน แล้วก็จะกลับไปเรียนต่อและกลับไปทำงานต่อค่ะ ตอนที่มีข่าวออกมาจากวงการใหม่ๆ ก็คุยกันให้กำลังใจเนาะ เราเป็นแม่ ตอนนั้นน้องเสียใจมากเป็นธรรมดา แต่ว่าให้ได้เรียนรู้ค่ะ พี่เปิ้ลเชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวในชีวิตกันทั้งนั้น เราเองช่วงโควิดและทุกคนก็ต้องมีเรื่องที่เยียวยากันอย่างมาก เชื่อว่าทุกคนต้องใช้ความอดทน เพราะฉะนั้นอุปสรรคหรือปัญหาที่เราเจอถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต มันทำให้เราเรียนรู้ ตอนนี้กลับมาพักผ่อน แล้วเดี๋ยวกลับไปใหม่ ยังมีโปรเจกต์ที่เกาหลีอยู่ แต่ยังบอกไม่ได้ พี่เปิ้ลเชื่อว่าทุกครอบครัวต้องเจอเรื่องที่แตกต่างกันออกไป แล้วเราในฐานะคนเป็นแม่ คนมีประสบการณ์เคยผ่านเรื่องหนักๆมาพอสมควรก็ให้กำลังใจกันไปค่ะ